ตอนนี้เรามาถึงนากุ้งเรียบร้อย อันนี้คือบ่อกุ้งบ่อแรกที่เราจะดูนะครับกำลังเปิด มอเตอร์กังหัน เพิ่มออกซิเจนในน้ำเรามาคุยกับคุณสุดต่อนะครับ นากุ้งอันนี้ พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
บ่อนี้ประมาณ3 ไร่
3 ไร่เนาะ3 ไร่3 ไร่นี่เราเลี้ยงกุ้งได้ผลผลิตประมาณกี่ตันครับ
บ่อนี้ก็ถ้ากุ้ง ดีก็ประมาณ5 ตัน
5 ตันเนาะ5 ตันนี่เราเลี้ยงเสร็จแล้วเราใช้เวลา110 วันเนี่ยเราปีหนึ่งเลี้ยงได้กี่ครั้งครับ
ก็ถ้าเราเลี้ยงกันจริงๆกันได้3แต่นี่เลี้ยงแค่2 ครั้ง
เลี้ยง2 ครั้งเนาะ
2 ครั้ง สะดวกกว่า
สองครั้งก็มีเวลาให้นาได้พักด้วย
พักบ่อ ทำความสะอาด
ครับ เสร็จแล้วเวลาที่เราให้อาหารกุ้งนี่เราทำยังไงครับ
อ๋ออาหาร เดี๋ยวนี้มันสบายไม่ต้องไปหว่านนะมันใช้เครื่อง
อ๋อเครื่องที่เห็นในภาพนะครับจะเป็นถัง
อ่า เป็นถัง
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นมอเตอร์ หมุนอัตโนมัติตั้งเวลา
ตั้งเวลา
มันกินวันละกี่มื้อครับกุ้ง
ถ้าให้เครื่องให้ หว่านกับถังนี่มันจะกินทั้งวัน
กินทั้งวันแต่ทีละน้อย
ปล่อยไปทีละน้อยละน้อย
อ๋อโอเค ส่วนที่เราเห็นไอ้ที่กำลังพัดกังหันอันนี้คืออะไรครับ
เรียกใบตีน้ำ
ใบตีน้ำเพื่อ
เพื่อให้ออกซิเจน
เพิ่มออกซิเจนในน้ำ
ในน้ำ
แต่แล้วน้ำนี่เราควบคุมคุณภาพน้ำยังไงครับ
ก็ถ้าน้ำมันมีจะเปลี่ยนสีเราก็ใช้ปูน
ใช้ปูน
ปู
ขาวใช่ไหม
นขาวมั่งปูนแคลเซียมมั่งปูน
อ๋อ คือปรับสภาพแล้วเราต้องวัดมันยังไงครับ
ปูน ก็มี มันมี น้ำมีน้ำวัด ระดับไอ้เรียกอะไรของเขา
เป็นชุดเทสเลยใช่ไหม
มันเป็นชุดของ ประมงก็ จัดมาให้
อ๋อเป็นชุดของประมงนะ
มันเป็นไอ้เขาเรียกไอ้ น้ำยาวัด คุณภาพน้ำ
วัดสภาพน้ำเนาะวัดความเป็นกรดเป็นด่าง
มันกดเป็นด่าง วัด pH
pH
แล้วก็ค่าอัลคาไลน์
อัลคาไลน์ค่า pH ที่เหมาะที่สุดสำหรับเลี้ยงกุ้งคือค่าเท่าไหร่ครับ
เรา8แต่เหมาะที่สุดแต่มันทำยาก8
8นี่หมายความมันก็ต้องเป็นด่างใช่ไหม
นี่มันกำลังเหมาะสม
เป็นด่างนิดๆเพราะถ้า
8กำลังดี
7กำลังดีเนาะ
มันกำลังดีแต่นี่มันทำยากมันจะอยู่ในราว 7.7 7.8
อ๋อบวกลบไม่เป็นไร
นี่ ก็อยู่ราวๆเนี้ย
โอเค
ถ้าขึ้นไป9ถือว่าสูงแล้วใช้ไม่ได้
9ใช้ไม่ได้เนาะ
มันเกินไป
อย่างสมมติขึ้นไปถึง9ต้องใช้อะไรมาแก้
ก็เราก็ใส่พวก ของ เปรี้ยวๆ
ของเปรี้ยวๆไปเนาะอ๋อ
เดี๋ยวมันก็ลด ไม่ก็ใส่กากน้ำตาลพวกนี้สม
อ๋อครับ
สาดลงไป
ครับ
เดี๋ยวมันก็ดูด
แล้วมีไหมที่สภาพน้ำมันลดน้อยกว่า7
น้อยกว่า7ก็ไม่ดี
ไม่ดีเนาะ
ทำให้ อืม ทำให้กุ้งอ่อนแอไม่ดีอ่ะ
ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีไม่ดี
ครับ อืม ตอนนี้ถ้าเราดูสภาพของนากุ้งตอนนี้คือลูกกุ้งใส่ไปแล้วกี่เดือนแล้วครับอันนี้
บ่อนี้ก็3 เดือนกว่าแล้ว
3 เดือนกว่าก็ใกล้เก็บเกี่ยวแล้วสิ
จะเก็บแล้วเนี่ย
ใกล้จะเก็บเกี่ยวแล้ว
อายุบอกว่าเอาได้แล้ว
อ๋ออายุก็ประมาณตามที่ได้แจ้งให้ทราบแล้วก็คือ3 เดือนกับ10 วัน
อ่า
ตามที่กำหนด อันนี้ก็ใกล้เวลาเก็บเกี่ยวครับ ก็ใกล้เวลาที่เราอาจจะได้กินลูกกุ้งถ้าอยู่ต่อ <laughs> กินกุ้งไม่ใช่ลูกกุ้ง <laughs> โอเคแล้วที่เห็น มันใบตีน้ำเนี่ยมันก็ต้องใช้ไฟใช่ไหม
ใช่ใช่ใช้มอเตอร์
ใช้ไฟฟ้าหมดเลยใช้มอเตอร์ซึ่งเดินไฟไว้ที่บนบกเนาะ
อ่า
แล้วก็มีเพลาต่อลงไป
อืม
โอเค อย่างนี้เวลาเกิดต้องซ่อมต้องอะไรเนี่ยใครเป็นคนซ่อมให้ครับ
ก็ซ่อมกันเอง
ซ่อมกันเองเนาะ
ลูกน้องเนี่ยก็ซ่อมกัน
อืม
ซื้ออะไรมาเปลี่ยนกันเอง
อันนี้ก็สามารถทำกันได้เองครับ โอเคค่าใช้จ่ายหลักๆของการทำนากุ้งเนี่ยคืออะไรครับ ค่าใช้จ่ายหลัก
หลักๆการหลักๆมันก็มีเริ่มต้นก็เนี้ยอุปกรณ์หนัก
อุปกรณ์นี่ลงทุนเยอะกว่าเพื่อน
เยอะเยอะอุปกรณ์ลงทุนเยอะ
อืม ขุดสระด้วยเนาะ
ก็
เริ่มเนี่ยขุดสระ
ขุดบ่อบ่อมีบ่อ ขุดบ่อครั้งแรกก็ลงทุนเยอะ
ลงทุนเยอะทีเดียว
แต่ครั้งเดียวมันก็อยู่ได้ชั่ว
อยู่ได้ทั่วเนาะ
อายุการเลี้ยงเนี่ย
ครับบ่อนี่มันลึกสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ลึกประมาณ1.50 เมตร
1.50 เมตรแล้วใต้บ่อต้องทำอะไรไหมก้นมัน
ก็ แต่ละงวดก็ถ้าเราเลี้ยงกุ้งจับเสร็จอะไรเสร็จก็ต้องทำความสะอาดทำความสะอาดกับฉีดเลนเรียก
เอาน้ำแห้งเลยใช่ไหม
น้ำแห้งแล้วเอาเครื่องฉีด
อ๋อ
ใช้เครื่องฉีดเลน
ตากแดดไว้สักระยะหนึ่ง
พอฉีดเลนเสร็จก็ตากแดดไว้สักอาทิตย์2 อาทิตย์แล้วก็เอาน้ำเข้า
อ๋อครับ น้ำเข้า
แล้วก็ปรับปรุงน้ำให้ดีแล้วก็ปล่อย
ครับแล้วน้ำนี่เราหมายความต้องใช้น้ำจืดหรือน้ำเค็มครับ
ต้องใช้น้ำเค็ม
ต้องใช้น้ำเค็มเนาะ ซึ่งเอาน้ำเค็มมาจากไหนครับอันนี้
เอามาจากร่องคลองร่องสาธารณะร่องคลอง
จากคลองที่อยู่ท้ายบ่อนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ลึกไปที่แนวต้นไม้ที่เห็นภูเขาไกลๆนะครับ
ที่เห็นนะร่องน้ำ
เลยแนวต้นไม้ไปเราก็จะเป็นคลอง
ในคลอง
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคุณสุดก็จะเป็นที่หาปลาหาปู
ครับ
ใช่
ก็
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่มีให้หาแล้วใช่ไหม
หายากหาไม่ได้แล้วปลาหายาก
หาไม่ได้อืม
ก็มีแต่
สมัยก่อนแถวนี้เป็นนาหมดเลยใช่ไหมครับนาข้าว
ก่อนนี้เป็นนาข้าวแล้วก็ป่าชายเลน
อืม ป่าชายเลนเนาะ
ครับ
ครับ ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นสวนแล้วก็เป็นนากุ้ง
อ่า
ครับ
เป็นนากุ้งนาข้าวกลายเป็นสวนยาง
โอเค สวนยางเนาะ
ป่าชายเลนกลายเป็นนากุ้งหมด
เออหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือก็ไม่มีแล้วสิตอนนี้
<laughs> ไม่มีไม่มี
<laughs> โอเค เออวันนี้เนาะโชคดีมากเลยที่เรามาเห็น อันนี้ที่ประมาณ3 ไร่ต่อ1 บ่อ
บ่อนี้เฉพาะบ่อนี้ 3 ไร่
เขามีขนาดที่เหมาะสมไหมครับว่านาบ่อหนึ่งควรจะมีพื้นที่เท่าไหร่ที่จัดการได้ง่าย
จัดการง่ายๆก็อย่างน้อยก็ต้องมี3 ไร่
ครับ
อย่างใหญ่ก็5 ไร่6 ไร่ กำลังดีเหมาะสม
ที่เป็นบ่อเดียวกันถ้าใหญ่กว่านั้นก็ไม่ดีละ
อ่า ใหญ่กว่านั้นมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันก็
อืม
มันก็ แล้วก็ว่าบริหารจัดการยากหน่อย
บริหารจัดการยากหน่อย เก็บก็ยากเนาะ
อ่า
แล้วถ้าพูดถึงตอนเราจะเก็บกุ้งเนี่ยเราจะเก็บเกี่ยวเนี่ยเราทำไงครับเนี่ยผมยังนึกภาพไม่ออกเลย
เวลาเก็บก็เราก็ปล่อยน้ำในบ่อให้เหลือน้อยหน่อย
ใช้ ปล่อยน้ำให้เหลือน้อย
แล้วก็ใช้ คน อวนลงไปลาก
อ๋อเราปล่อยน้ำบ่อที่ว่าลึก1.50
อ่า
เมตรก็อาจจะปล่อยเหลือ
เราให้เหลือสัก30-40
อ๋อ
30-40 เซนเนี่ยแล้วเราก็ใช้อวนลงไปลาก
เราก็มองเห็นตัวกุ้งแล้วตอนนั้นเนาะ
ลากขึ้นมาก็
อ๋อเข้าใจ
จับขึ้นโกยขึ้น
รถบรรทุกเตรียมพร้อม
รถทุกเลยรถทุกเลย
เตรียมพร้อม ก็มีคนมารับซื้อถึงที่หรือว่าเราต้องเอาไปขายครับ
มีคนมารับซื้อถึงบ่อ
อ๋อ
สบาย
แล้วราคาเราจะตกลงกับเขายังไง
เราก็จะ ไก่วันขายเราจะเปิดประมูลเลย
อ๋อมีการประมูลนะครับนี่ผมเพิ่งรู้
ประมูล เรียกพ่อค้ามาหลายๆคน
เออ
ประมาณ10 กว่าคนก็ได้7-8 คนอะไรก็ได้มาลงราคา
อ่า
ถ้าคนไหนให้ราคาสูงคนนั้นก็ได้ไป
เราก็ให้คนนั้น
อ่า
นี่เป็นวิธีการที่ดีนะครับคือมีการประมูล
อ่า
ใครให้ราคาดีกว่าก็เอาไป แล้วมีพ่อค้าเนี่ยมีการรู้กันไหมมีการฮั้วไหม
มันก็มีมั่งไม่มีบางครั้งสองสามคนมันก็รู้กัน
อืม
มีหลายกลุ่ม
หลายกลุ่มเราก็เลือกเนาะ
มันก็หลายๆกลุ่มมารวมกันกลุ่มนี้3
อืม
คน 4 คนเขาก็มาเขาก็มาถึงเขาก็
อืม
กลุ่มใครกลุ่มมันทีกลุ่มนี้เขาอยากได้เขาก็ลงราคาแพงกลุ่มนั้นเขาอยากได้เขาก็ลงราคาแพงไป
อ๋อ ครับ
ถ้ากลุ่มไหนเขาไม่อยากได้เขาก็ลงน้อยหน่อย
ครับ อย่างช่วงนี้สมมติเราเก็บได้สัก5 ตันเนี่ยอย่างที่ตามที่น่าจะได้5 ตันนะได้ไหม
ได้
5 ตันเนี่ยถ้ากิโลนึงประมาณเท่าไหร่ครับ
ได้ ตอนนี้ไส้มันก็อยู่ราวๆ70 กว่าตัว
70 กว่าตัวต่อ1 กิโล
ต่อ1 กิโล
70 ตัวต่อ1 กิโล
ก็อยู่ราคาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ140 กว่าบาท
140 กว่าบาทต่อ1 กิโลนะครับ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้เท่าไหร่นะต้องวันขายจะรู้
ครับ ราคากุ้งนี่เขาจะกำหนดตามไซส์ของกุ้งจำนวนตัวต่อกิโล
อ่า อ่า
อย่างขนาดนี้คุณสุดบอกว่าประมาณ70 กิโล70 ตัว
70 ตัวโล
ต่อ1 กิโลซึ่งราคานี้คือราคาที่70 ตัวต่อ1 กิโลที่เป็นขนาดที่ส่งนอกใช่ไหม
ส่งข้างนอก
ส่งนอกเนาะเพราะฉะนั้นพวกเราอาจจะไม่ได้กินนะครับอันนี้กุ้งนี้ส่งนอก เราอาจจะได้กินกุ้งที่อีกมาตรฐานหรืออีกคุณภาพหนึ่งนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นอีกประมาณ 2-3 วันนี้คุณสุดก็จะเก็บเกี่ยวนากุ้งนี้แล้วครับ ช่วงนั้นเราอาจจะไม่ได้เห็นนะเพราะคงไม่ได้อยู่ถ่ายทำแต่ไม่เป็นไรครับอันนี้ก็พอนึกภาพออกนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณสุดมากนะครับที่ให้ความรู้พวกเราถึงเรื่องกระบวนการตั้งแต่เราเริ่ม เอาลูกกุ้งมาลงจนกระทั่งลืมถามตอนเอาลูกกุ้งมาลงผมว่ายังไม่เห็นภาพว่าเอามาลงยังไง
เขาจะมาแพ็คถุงมาเสร็จแพ็คถุงถุงละ2,000
แพ็ค
ตัว
อ๋อแพ็คใส่ถุงพลาสติก
ใส่ถุงสีแล้วก็ใส่ออกแล้วก็แพ็ค
ใส่ออกซิเจนให้มันไม่ตาย
มัดปากใส่ออก ไม่ตาย
น้ำเราเตรียมไว้พร้อมแล้ว
เตรียมมาพร้อมแล้ว ถึงก็ เอาลูกกุ้งลงแช่น้ำสักประมาณสัก20-30 นาทีเราก็เริ่มปล่อยถุงลง
เราเอาแช่ทั้งถุงก่อนเพื่อปรับอุณหภูมิ
โดดลงบ่อ แช่ทั้งถุงก่อน อุณหภูมิมันเข้ากัน
ให้มันคุ้นน้ำเท่ากัน
ความเย็นความร้อนมันเข้ากัน
มันจะได้ไม่ช็อกใช่ไหมครับ อ๋อโอเค แล้วก็พอเราปล่อยลงแล้วเนี่ยมันมีตัวที่ต้องคอยดูแลเช่นศัตรูของลูกกุ้งมีอะไรมากินมันไหมครับ
ก็ ไออันนี้เราต้อง ฆ่าไปหมดก่อนเราตอนที่เตรียมน้ำเราจะต้องฆ่าให้หมด ลูกกุ้งลูกอะไรฆ่าหมด
ศัตรู โอ้ศัตรูตัวร้ายนี่คืออะไรครับ
ก็เป็นปลาเป็น ปลาเป็นลูกกุ้งไอ้แม่กุ้งนะถ้ามีกุ้ง้หลงเหลืออยู่เป็นปลาหลงเหลืออยู่เนี่ยมันจะกัดกินลูกกุ้งที่เราปล่อยมา
โอ เรา ต้องกำจัดไปหมดแล้ว
เราต้องฆ่าให้หมดก่อน
โอเค หลังจากนั้นถึงเอามาปล่อยนะครับ
เตรียมบ่อก็ต้องฆ่าหมด
แล้วตอนที่เลี้ยงพอมันเริ่มโตบ้างอะไรบ้างแล้วมีศัตรูที่น่ากลัวไหม
มัน
แอบมากินเงี้ย
ไม่มีอะ
ไม่มีเนาะ ก็ยังดีเนาะ โอเคอันนั้นเสียงของการให้อาหารอัตโนมัตินะครับได้ยิน หมุนเป็นระยะระยะอันนี้ตั้งเวลาไว้กี่นาทีครั้งหนึ่งครับ
อันนี้เป็น3 นาที
3 นาที
3 นาทีเวียง2 วินาที
สังเกตไหมครับว่าสะพานเดินเนี่ยเป็นไม้ไผ่ท่อนเดียวคนที่จะแบกอาหาร แล้วก็เอาไปใส่เนี่ยก็ต้องหมายความว่าคนคนนี้ก็ต้องเล่นกายกรรมเป็น สามารถเดินโดยแบกของไม่มีการสมดุลร่างกายอ๋อมีไม้ไผ่2ดุ้นนี่ค่อยยังชั่ว3ดุ้นนะครับทีแรกนึกว่าเป็นดุ้นเดียว อย่างนี้โอเคอย่างนี้ดูคุณสุดเดิน
ได้ป่ะ เดินได้ป่ะเดินออก
ถ้าผมเดินผมก็อาจจะหล่นได้
ถ่าย
<laughs> อันนี้เดี๋ยวลองถ่ายไว้ก่อน เดี๋ยวเราเดินไปเหมือนกันเราจะขอเดินด้วยเช่นเดียวกัน นะครับแต่ตอนจะเดินเนี่ยผมคงจะไม่ถ่าย ครับ อ๋อโอเค
เดินมา
กล้า อันนั้นคืออะไรครับ อ๋ออันนี้คือเอากุ้งมาดูใช่ไหม เราตัวอย่างกุ้งมาดูใช่ไหม ดูไซส์มันใช่ไหม อ๋อเราดูไซส์มันนะครับ ว่าตัวมันขนาดไหนแล้ว โอเค นั่นก็คุณสุดก็แสดงให้เราดูเอากุ้งมาให้เราดูนะครับ นี่คือเอาตัวอย่างมาดูใช่ไหม อันนี้ก็คือกุ้งพันกุ้งขาวที่พูดถึง กุ้งขาวที่เลี้ยงนะครับ อันนี้ ถ้าสมมุติเราใส่เมื่อกี้บอกว่าเราใส่กุ้งไป 2,000 ตัวต่อถุงเนี่ยใช้กี่ถุงครับ ต่อที่ 3 ไร่
แสนก็แสนประมาณ50 ถุง
100,000ประมาณ50 ถุง
แสนมันก็ ถุง2,000 10 ถุงก็20,000เนาะ
10 ถุง 20,000 เราใส่กี่ถุง
บ่อนี่มันใส่ไปถุงเนี่ยมัน ใส่ไป500,000 ตัว
500,000 ตัวใช่ไหมโดยประมาณ500,000 ตัว แต่อัตราการเหลือมันอาจจะเหลือสักกี่
เหลือไม่ถึง
ไม่ถึงเนาะมันจะมีการตายบ้างอะไรบ้าง
มีการเสียหาย
ใช่เสียหายปกติอันนี้ โอเคเลยครับ อันนี้ก็เป็น นี่คือคนช่วยเลี้ยงใช่ไหม
ใช่ใช่
คนช่วยเลี้ยงชื่ออะไรครับ
ชื่อ ตัน
ชื่อ
จัน
ตัน
ครับ
นี่คือคนผู้ช่วยคุณสุดครับช่วยเลี้ยงคอยดูแลนะครับคอยให้อาหาร คอยดูแลมอเตอร์ใบพัด มอเตอร์มันเคยตัดเองไหม มันให้มอเตอร์ต้องหมุนตลอดเวลาไหมเนี่ย
ก็มีบางครั้งก็เราก็ปิดเนี่ยสมมติว่าถ้า
สลับตัว
ช่วงกลางวันเราก็เปิดสักครึ่งก็ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวพอช่วงกลางคืนปุ๊บก็ต้องเปิดหมด
อ๋อ
เพราะกลางคืนออกมันจะน้อย
กลางคืนออกซิเจนจะน้อยเพราะว่ามันมีพวกสลายช่วยใช่ไหมกลางวัน
กลางวันก็มีพวกแสง
แสงช่วยเนาะอ๋อกลางคืน
ช่วย มีลมมีอะไรช่วย
จะต้องเปิดช่วยเพราะว่าแม้ออกซิเจนน้อยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูล เอาละครับวันนี้ก็เราคงจะได้ความรู้กันมากมายขอขอบคุณคุณสุดนะครับ ที่ให้ความรู้กับเราอย่างไม่มีการปิดบังแล้วก็เราก็จะได้กินกุ้งอร่อยขึ้นนะครับ กุ้งจากเมืองไทยเราก็ไม่แพ้ใครไม่สองรองใครต้มยำกุ้งนี้เป็นอาหารขึ้นชื่อของโลกเลยนะครับ งั้นวันนี้ขอสวัสดีจากนักข่าวปาริชาติ เหมืองจี้ลำพูนนะครับสวัสดีครับ